ครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสไน PGM นะครับ H c h a r ใช่ปะ อะไรนี่ฮีชาทีสองนะครับ อีชาตีนะครับผมจะเรียกอย่างนี้นะครับ หรือว่าเคสไม่รู้ครับ อืม โอเคเรามาดูกันเลย นี่ครับ ก็ถ้าเทียบกับ ที สองนะครับผม อืม นี่ M Speed ช้ากว่านะครับ อืม
Okay.
Security นะครับ ต่างกันหลายอย่างนะครับ อืมดูดิ ต่างกันฟ้ากับดินเลย และมีดที่เราจะใช้อันนี้ก็เอามีดนี้ดีกว่า โอเค จัดไป โอเคครับด่านที่เราจะรีวิววันนี้ด่านอะไรดีครับอืมด่าน M สตรีแล้วกัน ขออนุญาตลดเสียงนะครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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  นะครับ เอ่อ โอเคครับเราอยู่ในเกมกันแล้ว ลักษณะตัวปืนก็ ค่อนข้างเป็นน้องบาลีดนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกน้องบาลีดเลยอันนี้ ดู เสียดายรัวไม่ได้ โห ยังกับบอมตกดินอ่ะ อือสไนนี่แบบนิ่งมากครับผม ต้องยอมรับจริงๆนิ่งมากครับ เออ เอออะไรวะ อืมคือ ตัวปืนนี่แบบ ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับตัวปืนก็ เวลาถือนี้ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ เบาด้วยนะครับ อือผิวผิวผิว อือหือดูเบามากครับผม อือหือ แล้วก็ผมจะให้ดูที่บรรจุกระสุนทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เจ็ดนัดนะครับ ห้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดนะครับ
Okay.
แมกกาซีนนะครับ ห้าสิบเอ็ด เสียงนี้แบบ เหมือนมีอะไรมาถล่มอ่ะพัวพัว แล้วก็มีน้องๆนะครับ ถามมาว่าพี่ทำไมยศวีแล้วไม่เห็นดาวอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวเกมมันมีบั๊กนะครับ อืม
Okay.
ไม่ใช่ตัวเซิร์ฟนะครับ ตัวเกมนะครับ น้องก็ลองไปเล่น พี บี ตัวแท้ดูนะครับ ผมก็ได้ไปทดสอบมาแล้วนะครับ มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผม หัวแตกเห็นไหม อ้าวหัวแตกเอาละเอาละเอาละ อ้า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 อือหือ <laughs> ไม่รัวไม่รัว เอาขอรัวรัว รัวรัว รัวโอ้โหเกือบทะลุสาม รัว ครับมันก็เป็นเหมือนกันนะครับ น้องก็ลองไปเล่นตัว พี บี จริงดูนะครับ มันก็จะไม่มีดาวเหมือนกัน พี่ก็ลองไปเล่นมาแล้วนะครับ อ่า อือหือเรียบร้อยทะลุ อ่า หัวแตก ไอ้ยะ โอ้ยเกือบทะลุหัวสองแล้ว หัวแตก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  โอเคครับ ก็ถือว่า โอ้ย อือหือแตกครับ แตกครับ โอ้ปืนหนักปืนหนักปืนหนัก เรามาควงกับมีดนี้ โกไก่นะครับ อือหือ ถือว่าเป็นสไนที่เกรียนนะครับผม โอ้โหทะลุหัวสอง ดู ม็อบม็อบ <laughs> เข้าหัว เออเข้าไหม เออ ดูดูดู ใครแอดมาเนี่ยตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ใครแอดดิใครทักโอ้ แม่งพูดผิดอยู่เรื่อยเลย เป็นไรอยู่ อ๋อแล้ว อ่า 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 โอ้ยไม่ถูกใจเลย เคียบก็สำหรับสไนนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสไนที่ นิ่งไปนะครับ ก็เป็นสไนที่ถือได้ว่าเกรียนนะครับผม อืม ถือว่าเกรียนนะครับเกรียนนะครับเกรียนนะครับผมเกรียนนะครับเป็นสไนเกรียนนะครับ ไม่ใช่เกรียนแบบลักขโมยนะ เป็นสไนเกรียนนะครับผมอ่า ครับ โอเคครับสำหรับสไนนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ สองพันสิบเจ็ด นี้ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมก็ทิ้งเรื่องทุกๆไว้ สองพันสิบหก แล้วกันนะครับมาเริ่มชีวิตใหม่ด้วย สองพันสิบเจ็ด นะครับผมโอเค โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณครับ คลิปจบแล้วนะครับ หากน้องๆชอบใจ ก็อย่าลืมกด subscribe ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ผู้ใช้มือถือนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆนะครับรวมที่ได้ที่ด้านขวาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ